นี่แกกล้าทำฉันเหรอ มานี่ป้ากราบฉันหยุดฉันบอกให้หยุดไงอย่ามายุ่งถ้าป้าไม่อยากโดนไล่ออกป้าก็ก้มกราบเท้าฉันสิ
อะไรคะคุณพันคุณพัน
หยุดไปหรือยังฉันบอกให้หยุดหยิบป้ารปภนี่ก็เป็นได้แค่ที่รองมือรองเท้าฉันก็เท่านั้นแหละ
อันนี้ของคุณลูกหมูอันนี้ของคุณนุก เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
นี่สินะ บริษัท CVM ใหญ่โตเหมือนกันนะเนี่ย คุณป้า เป็นอะไรคะคุณป้า
ป้ามึนหัวเหมือนจะหน้ามืดอะจ้ะ
งั้นคุณป้าเข้าไปนั่งด้านในก่อนเถอะค่ะ ตรงนี้แดดมันร้อน
จ้ะจ้ะขอบใจจ้ะ
ไปค่ะคุณป้า ระวังนะคะ
ค่ะพี่ปีเตอร์ วันใกล้จะถึงบริษัทพี่แล้วค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณป้า โอเคขึ้นไหมคะ
จ้ะป้าดีขึ้นแล้วจ้ะ เออ ว่าแต่หนูเป็นใครจ๊ะป้าไม่คุ้นหน้าเลย
อ๋อ หนูเป็น
รปภไปไหนหมดเนี่ย แล้วใครกล้าเอาของมาวางขวางทางรถฉัน ชอบอู้งานกันนักใช่ไหมพวกรปภ เจอฉันแน่
เดี๋ยวป้าออกไปดูเองจ้ะ
คุณป้าไหวเหรอคะ
ไหวจ้ะไหว
หืมมาอู้อยู่นี่นี่เองนี่ป้าของขวางที่จอดรถอยู่แบบนี้ไม่คิดจะเก็บหน่อยเหรอ
ขอโทษค่ะคุณวันเดี๋ยวป้าไปเก็บออกให้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่คุณ ป้าเขาหน้ามืด ยังนั่งพักได้ไม่ถึงนาทีเลยค่ะ คุณเก็บเองก่อนได้ไหมคะ
เก็บเองเหรอ แล้วทำไมฉันต้องเก็บเองในเมื่อมันไม่ใช่หน้าที่ของฉัน
เออไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวป้าไปเก็บเองมันเป็นหน้าที่ของป้า
ละเลยในหน้าที่แบบนี้ฉันจะบอกพี่ปีเตอร์ให้ไล่ออกจะดีมั้ย
ขอโทษนะคะคุณวันอย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ
โทษนะคะ เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอคะ
เรื่องแค่นี้ งั้นเธอก็ไปยกออกให้ฉันสิ
คุณคะ แค่คุณก้มเก็บแล้วยกมันออกไป มันยากมากเหรอคะ
นี่แกเป็นใครเนี่ยถึงได้กล้ามาต่อปากต่อคำกับฉัน
ฉันเป็นพนักงานใหม่ที่นี่นะคะ แล้วคุณล่ะคะ เป็นใคร
พนักงานใหม่ มาทำงานวันแรกก็ทำตัวเด่นเลยนะ สงสัยแกคงยังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้วสิ ฉันจะบอกแกให้เอาบุญนะ ที่อยากอยู่ที่นี่อย่างสงบ แกต้องเคารพฉัน
หนูอย่าไปมีเรื่องกับคุณวันเขาเลยค่ะ
คุณก็แต่งตัวดูดีนะคะ แต่เสียดายไม่มีใครสอนเรื่องมารยาท
นี่แก
ป้าคะ ป้านั่งพักเถอะค่ะ อย่าไปสนใจเลย
ก็ลองนั่งดูสิป้า ถ้ากล้า
คุณป้า คุณคะ ป้าเขาไม่สบายอยู่ เห็นใจเขาหน่อยสิคะ
แล้วทำไมฉันต้องเห็นใจด้วย ที่นี่บริษัท ไม่ใช่สถานสงเคราะห์คนชรา
ฉันพูดให้ตาย คุณก็คงจะไม่เข้าใจ ดูถูกคนอื่นแบบนี้ คงจะอยู่ที่นี่ได้นานหรอกค่ะ คุณป้าคะ หนูอนุญาตให้คุณป้านั่งพักได้ค่ะ คุณป้ามีสองมือสองเท้า ทำงานหนักเหมือนกับพวกเรา ทำไมจะนั่งพักไม่ได้คะ
เหมือนพวกเรางั้นเหรอ หยิบป้ารปภนี่ก็เป็นได้แค่ที่รองมือรองเท้าฉันก็เท่านั้นแหละ ฉันสั่งอะไรป้าก็ต้องทำแค่มีงานทำอยู่ทุกวันนี้ก็บ่นหัวป้าเท่าไหร่แล้ว
นี่คุณเลิกคิดต่ำๆแบบนี้สักทีได้ไหมคะ ป้าเขาเป็นรปภแล้วยังไงคะ อาชีพรปภก็มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีเหมือนกับอาชีพอื่นๆ
อ๋อเหรอ ได้ ป้า ไปเก็บข้าวของเดี๋ยวนี้ฉันไล่ป้าออก
โอ้ยคุณวันคะอย่าไล่ป้าออกเลยนะคะให้ป้าทำอะไรป้าทำให้หมดเลยค่ะ อย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ
ทำได้ทุกอย่างเลยเหรอป้า ถ้าป้าไม่อยากโดนไล่ออกป้าก็ก้มกราบเท้าฉันสิ เอ้า กราบสิป้า
ต่ำเธอมันต่ำที่สุด ป้าคะ อย่าไปกราบคนแบบนี้เลยนะคะ เพราะคนที่ควรจะกราบควรเป็นเธอมากกว่า
นี่ยี่เด็กใหม่ แกคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร
แล้วคุณเป็นใครล่ะคะ
หนูใจเย็น คุณวันเขาเป็นแฟนของคุณปีเตอร์ประธานบริษัทนี้ ทุกคนในบริษัทต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของคุณวัน รองจากคุณปีเตอร์แล้วก็มีคุณวันนี่แหละที่มีอำนาจสูงสุด
คุณจะเป็นแฟนพี่ปีเตอร์หรือจะเป็นแฟนใครก็ตามแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาทำกับพนักงานแบบนี้
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ มานี่ มานี่ป้า
อะไรคะคุณวันคุณ
กราบฉัน
หยุดฉันบอกให้หยุดไง
วัน
อย่ามายุ่ง ป้า
คุณวันค่ะคุณวัน
กราบสิ
คุณวัน
เป็นหมาบ้านอะไรใช่ไหมได้ หยุด หยุดไปหรือยังฉันบอกให้หยุด
นี่แกกล้าทำฉันเหรอ
หยุดนะครับ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
มาก็ดีแล้วค่ะคุณนุกคุณรับยี่เด็กใหม่นี่มาเหรอคะ มารยาทสามที่สุด
คุณวัน เด็กใหม่ใครเหรอครับ
ก็นี่ไงคะยืนหน้าสลอนอยู่นี่ไงคะ เอ้าคุณนุกมัวยืนตกใจอะไรอยู่ล่ะรีบไล่มันออกไปสิมันทำฉันขนาดนี้เลยนะ
เออ เขาไม่ใช่เด็กใหม่ ผมไล่เขาออกไม่ได้หรอกครับ
ไม่ใช่เด็กใหม่ ถ้ามันไม่ใช่เด็กใหม่แล้วมันจะเป็นใคร
เขาคือ น้องสาวของคุณปีเตอร์ เจ้าของตำแหน่งประธานบริษัทตัวจริงครับ
ประธานบริษัทตัวจริง หมายความว่ายังไงคะคุณนุก
ก็หมายความว่าพี่ปีเตอร์เขาแค่ดำรงตำแหน่งแทนฉัน เพราะว่าตอนนั้นฉันยังเรียนไม่จบ แต่ว่าตอนนี้ฉันกลับมารับตำแหน่งของฉันแล้ว
แล้วทำไมถึงบอกหนูว่าเป็นแค่พนักงานใหม่ล่ะคะ
ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าเธอจะปฏิบัติกับพนักงานแบบไหน
วันขอโทษค่ะวันไม่รู้ยกโทษให้วันเถอะนะคะ
ยกโทษเหรอ ได้ ฉันจะยกโทษให้เธอก็ต่อเมื่อ เธอกราบขอโทษป้ารปภคนนี้
เออคือ
คุณคะไม่ต้องหรอกค่ะ
วันขอโทษค่ะคุณป้า
คุณวันคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณวัน
วันขอโทษแล้ว คุณวาไม่โกรธกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่โกรธแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณวา
แต่ไม่ให้อภัย เชิญคุณออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วค่ะ แล้วฉันก็จะบอกพี่ปีเตอร์เกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณทั้งหมด
คุณวาคะอย่าบอกพี่ปีเตอร์เลยนะคะ วันขอร้องนะคะ
เชิญ หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจมาลากคอคุณออกไป
วันไปก็ได้ค่ะ เฮ้ย ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยเนี่ย
คุณป้าคะ อาชีพรปภไม่ใช่อาชีพที่ต้อยต่ำ อย่าไปยอมให้ใครมากดขี่ข่มเหงได้อีกนะคะ
จ้าหนูขอบคุณมากนะจ๊ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลาย